กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนเด้อบ่ว่าจะเป็นทั้งลาวเฮาและอยู่ต่างประเทศก็ตามเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องสาวยูบ้านนา Channel คือเก่า มื้อนี้ก็สาวยูก็ กลับมาบ้าน โพนคำเนาะท่านผู้ชมบ้านโพนคำ เมืองมหาไชแขวงคำม่วนอีกครั้งเนาะก็สาวยูมา มาครั้งนี้น่าจะแม่นครั้งที่สามแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่สาวยูมามามาถ่ายคลิปเขาเจ้าอ่ะ ซ่อมแซมขัว เนาะเขาเจ้าไว้ใช้ยามผลชาวบ้านนั่นแหละ แล้วก็ ก็เลยมีสองน้องเนาะ อ่าที่ออกคลิปนำสาวยูนั่นแหละ ก็มีน้องน้อยเนาะ อ่า พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยติดต่อหาสาวยูให้สาวยู อ่ามาเอาของขวัญให้น้องน้อย แต่น้องน้อยบ่ทันรู้ตัวซะว่ามื้อนี้สิได้ของขวัญเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วเพราะว่าสาวยูก็บ่ได้ติดต่อติดต่อหาน้องบ่ได้โทรศัพท์น้องเพ มื้อนี้สาวยูก็จะไปหาน้องน้อยอีกครั้งหนึ่ง จะไปมอบของขวัญให้เพิ่นนั่นล่ะแล้วสิเป็นหยังไปรอลุ้นนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อแล้วก็ขอขอบใจเจ้าของเจ้าของของขวัญนั่นเนาะที่ที่เห็นคลิปแล้วก็ อยากอยากให้น้องหั้นนะอยากให้น้องมีกำลังใจอยากช่วยน้องหั้นแหละ ไปท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งอ่าการเดินทางเข้าไปที่ บ้านโพนคำอ่าสาวยูจะถ่าย เส้นทางเข้าบ้านเขาเจ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะไป ท่านผู้ชมตอนนี้สาวยูก็เดินทางมาที่หน้าบ้านของน้องน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิเบิ่งว่าน้องน้อยเลิกมาจากโรงเรียนแล้วบ่ มาแล้วบ่พบพบแต่น้องชายเพิ่น มารอบสองแล้วจังพบเพิ่นเนาะ โอ้อันนี้น่าจะแม่นเฮือนครัวน้องเฮือน บ่อนดังฟืนดังไฟนี่นี่น้องน่าจะอยู่ทางใด หาก่อน จ้าเอ สบายดีลูก
สบายดี
เฮ็ดหยัง
กำลังสิล้างถ้วย
กำลังสิล้างถ้วย ป้า ดุมันขนาด ถึกเออฝนตกถึกแล้วมันอันซุ้มเนาะ เลิกโรงเรียนมาโดนแล้วบ่
มาหาสิมา
หาสิมานี่ แต่ละมื้อ ล้างถ้วยเลยเฮ็ดอีหยัง
ล้างถ้วยแล้วก็
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวแล้วบ่เทื่อเอ้ยบ่อยู่แล้วก็นึ่ง
แต่ละเทื่อต้องเป็นเอื้อยเจ้า
แม่
ได้น้ำพร้อมบ่มื้อนี้ฮะ
โดย
ปั่นรถถีบไปบ่โรงเรียน
โดย
อืมใช้เวลาโดนบ่มาจากเลิกมาเพื่อฮอดบ้าน
โดน
เออ แล้วเวียกตอนแรกเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
แล้วล้างถ้วยให้น้ำเช็ดเฮือน ใส่น้ำขึ้นเฮือนใส่น้ำเบิด
อืม ล้างถ้วย ได้น้ำขึ้นเฮือน นึ่งข้าวอีก
นึ่งข้าวค่ะบางเทื่อเอ้ยบ่อยู่แล้วก็นึ่งเอ้ยอยู่แล้วก็ไปนึ่ง
อืม ตอนนี้ก็ถ้าน้องน้อยล้างถ้วยแล้วแล้วจัง เอ่อส่วนเพิ่นเข้ามานั่งลิ้นอยู่ทางในเนาะท่านผู้ชมเนาะให้น้องเฮ็ดเวียกก่อน โอ้ผัก ผักนี่ปลูกบ่นางเลยซื้อ ผักอีตู่แล้วก็ผักกาด ให้ปลาแดกด้วยนี่เนาะ แล้วล่ะ
แม่
เอาไว้ ข้าวบ่ได้นึ่งบ่
น้องอยู่ขึ้นกัน
ถ้ามื้อใดเอื้อยจะอยู่เฮือนแล้วไปนึ่งข้าว
บ่ปลาไข่เอ้ยเนี่ยแบ่งแยกเดียว
แบ่งเวียกเดียวตอนเช้าก็คือกัน
เลย
เออ เผาถ่านบ่นางอยู่เฮือน
ไปเผา
เห็นลายเฮือนเขาเผาก็มัน ต้องได้ไปตัดไม้เด้เนาะ แล้วมัน อนามัยเฮือนอีก กวด กวดอ่า ตาฟืนตาไฟเฮือนครัวท่านผู้ชมน้องเฮ็ดเวียกเฮือนอยู่ แต่ละมื้อก็เวียกเท่านี้บ่ล่ะ
เลย
เออ เสาร์อาทิตย์แล้วถ้าบ่ได้ไปไสก็ไปหาหน่อไม้
เลย ทานไหมน้ำมูก
แถวบ้านเฮาใกล้ๆนี่บ่
เลย
มีอยู่เนาะ
นี่
อืม มะม่วงในต้นนี่บ่หล่นนี่
เจ้าออกมาให้มันหล่นหลานแล้วเขาจะเอามาให้เอามาให้กิน
เมื่อคืนนี้ลมพายุเข้า ทางบ้านน้อง บ้านที่เจ้าก็เข้าแล้ววะนาง
ข้าว
อืม ลมทั้งลมทั้งฝนไฟฟ้าก็ดับ หาก็มาตอนเก้าโมงเช้านี่ โอ้งัว บ่ได้ป้องงัวบ่
บ่มีแต่น้องชายเฮาไปไล่เอามัน
เออน้องจะไปไล่เอา มื้อนี้คือบ่เห็นพ่อเจ้าเราไปซิ
ไปหน้าแล้ว
เออค่ำจักหน่อยเพิ่นเราจะได้มาเนาะ อนามัยเฮือนชานอย่างใหญ่ เอ้าอันนี้ห้องหยังซั่นน่ะอันนี้เฮือนครัวอีบ่
เล้าเข้า
เล้าข้าวบ่
เลย
เออตัวนี้เล้าข้าว เสียงสบาย ปกติบ้านที่เจ้าน้ำบ่ได้ท่วมแล้ววะ
ท่วม ท่วมหาบ่
ยามฝนหั้นใด
พัดขึ้นมาเทิงนี่แล้วมันบ่ขึ้นมา มันคาโน่นแล้วมันบ่ได้ขึ้นมา
เออท่วมแต่บ่อนอื่น
ท่วมแต่เขตว่าเฮ็ดขัวหั่น
แสดงว่าบ่ได้ท่วมแถวทางบ้านเนาะ
เด้อ
ไปพากันนั่งลิ้นอยู่สระ แล้วคักแน่แล้วบ่เวียกนี้
ยังไหลยังขึ้น
เอาไปละไปได้ไกลบ่
หนึ่ง
ไปลองได้ให้เบิ่งดูเป็นจั่งใด ท่านผู้ชมน้องสิไปไดน้ำสาวยูอยากเห็น เอ๊ะน้องกำลังสิไดน้ำ เสียบปลั๊กซื่อๆแล้ววะนาง เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็น้ำขึ้นเทิงเลย เฮ้ยเด้ๆๆน้ำจากๆๆมาเลย ล้างจาน ล้างบ่อนล้างถ้วย น้ำก็แห้งอยู่นะนางเนาะ ก็ใส่คักซ้ำกับน้ำประปา หมดบ้านเถอะเจ้าพากันใช้น้ำสร้างหมดแล้ววะ
โดย
เออ มาดูเป็นแม่สีเรือนมากๆ ไปเป็นไพ่ทางใดเด้อนาคตนี่ เป็นไพ่ทางแขวงใดเด้ หรือเป็นไพ่กลับบ้านนี่บ่ เบิ่งคักละคนนี่ ยันเป็นไพ่กลับบ้านละเด้อ ล้นละนาง ยันผู้บ่าวมาเผาอยู่หน้าเฮือนทุกมื้อก็บ่จัก ไม้นี่ไม้เก่าไม้เล้าบ่นางไม้จังอันนี้
ไม้แบบเหลือเฮ็ดเรือนแล้วเขาเจ้าเอามาเฮ็ด
เออ ตอนเช้าตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
หาโมง
ห้าโมงเช้าแล้วท่าน อืม ปกติแล้วเนาะห้าโมงเช้านี่เนาะ เออ
เอ๊ยยังอีก
สามถังก็เล็บ เสร็จสิ้นสำหรับการไดน้ำตอนแรงวันนี้ คักแต่น้ำใส น้ำใสคัก อยู่โรงเรียนบ่มีกิจกรรม มีกิจกรรมหยังแหน่อยู่โรงเรียนที่เจ้าเรียน
แบบ แบบฮอดแบบฮอดยามสงกรานต์สงกรานต์นี่บ่
บ่บ่แบบแบบอาจารย์พาสร้างกิจกรรมลิ้นนั่นลิ้นนี่มีบ่
มี แบบเล่นกีฬาซะแบบ ตีโบะตีบานเตะตอตีบูน
เจ้าถนัดถนัดหยังถนัดกีฬาแบบประเภทใด
ตีบูน
ตีบูนเป็นตีบูนอีก
เป็น
อ๋อ
หาสิเป็นนำอาจารย์สอนนี่แหละ
บ่ เพิ่นถนัดเรียนกีฬาตีบูนภาษาไทยเขาเอิ้นเปตัง
ก็บ่เก่งปานใดดอกตีบูนกะ
อืม ตอนนี้จะเอาเงินให้น้องหน่อยเนาะเพื่อว่าให้น้องหน่อยไปใช้จ่ายซื้อข้าวต้มขนมหรือว่าซื้อปื้มซื้อบิ๊กของลาวเนาะท่านผู้ชมตามที่อ่ะ เขาจะฝากเงินมาให้แหละ เอฟ ซี น่าจะแม่น เอฟ ซี ติดตามแล้วเพิ่นก็อยากให้เห็นสาวยูเอาคลิปอยู่ที่บ้านนี่ลงไปเรื่อยๆเพิ่นอยากเห็นเนาะ ธรรมชาติบ้านโพนข้ามเฮาแล้วก็ วิถีชีวิตชาวบ้านนั่นแหละเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะตอนแรกตอนเช้าถ้ามีโอกาสสาวยูก็จะเข้ามาถ่ายให้เขาเจ้า รับชมเห็นนำกันนั่นแหละเนาะอ่ะจะเอาเงินให้น้องหน่อยเพราะว่าเว้าหลายแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อคนที่โอนเงินมาให้น้องนี่ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เอ้าเพราะฉะนั้นแหละสาวยูจะขอเดินทางกลับบ้านก็เด้อน้องน้อยเด้อแล้วพบกันใหม่ถ้ามีโอกาส
โดยขอบใจหลายๆเด้อสาวยูเด้อที่ออกคลิปนำเดียวเด้อ
<laughs> ขอบใจขอบใจคือกันเนาะอ่ะท่านผู้ชมสาวยูก็จะขอตัวเนาะกลับบ้านก่อนหั่นแหละเพราะว่าจะได้เดินทางเอ่อเส้นทางมันก็ยากลำบากแน่เพราะว่ามันรถใหญ่หลายเนาะไปท่านผู้ชมสาวยูจะขอจบคลิปแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเลยเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อขอมกขอบใจเจ้าของเงินที่ฝากมาให้น้องและขอบใจผู้ที่ติดตามทุกคนทุกท่านเด้อโชคดีมีชัย